พิจารณาเพื่อหาความจริง เรื่องการพิจารณาเป็นเรื่องปกติวิสัยของทุกคนในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตต้องมีพิจารณากลั่นกรองนะครับ กลับมาแล้วสัญญาณหายไปแป๊บนึงแล้วกลับมา โอเคกลับมาเรื่องพิจารณา อย่างที่บอกเป็นเรื่องธรรมดาที่แต่ละวันเราต้องพิจารณาแต่ก็มีหลายคนที่ใช้เขาเรียกว่าใช้สัญชาตญาณในการดำเนินชีวิตมันก็ไม่ได้มีผิดมีถูกอะไร แต่วันนี้เราจะมากรองในเรื่องการพิจารณา เพื่อหาความจริง ซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้ความจริงณปัจจุบันกับอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นวิทยาศาสตร์เป็นต้น วันนี้เป็นความจริงที่ทุกคนยอมรับเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปแล้วไปค้นพบอะไรอีกแบบหนึ่ง ก็จะพบว่าไอ้ความจริงที่เราเคยเชื่อไม่ถูก ฉะนั้นมันก็ไม่ต้องเกลียด ต้องโกรธว่าไอ้ความจริงที่เราคิดว่ามันใช่ในวันนี้มันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลง บางทีเราก็ทำได้แค่ตรงนี้ทำตรงนี้วันนี้นาทีนี้ เดี๋ยวนี้ให้ดีที่สุดมันก็เกินพอฉะนั้นกลับมาตรงว่าเราพิจารณาเพื่อหาความจริง ดีกว่าที่บางครั้งเราปล่อยไหล ปล่อยจอยปล่อย ความโมโหปล่อยความโกรธเกลียดหรืออะไรไปโดยไม่ได้พิจารณาอะไร อย่างเช่น การที่เราทำงานณปัจจุบันเอาเรื่องงานนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้มีคนในโซเชียลนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องงานกับ เอ ไอ ค่อนข้างเยอะถ้าเราจะมาจับประเด็นนี้แล้วเราลองมาพิจารณาดูว่า ไองานที่เรามีอยู่ณขณะนี้เราจะถูก เอ ไอ แย่งไปหรือไม่หรืออนาคตของคนที่เรารักมันจะหางานยากหรือเปล่าถ้ามี เอ ไอ อันนั้นถามว่าคิดผิดไหมมันไม่ได้ผิดแต่ถ้าเรากังวลมากจนเกินไปจนลืมไปว่าโอเคอันนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่แต่วันนี้เราทำได้ดีในมาตรฐานหรือเรามีวิธีทางไหนที่จะพิจารณาที่ทำให้มันพัฒนาขึ้นไปกว่านี้หรือไม่ ผมว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราคิดถึงความห่วงใยเรื่อง เอ ไอ จะแย่งงานเราก็มาคิด เขาเรียกว่าตีคู่ขนานกันไปกับการพัฒนาในสิ่งที่เราทำอยู่ มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ใช่ มากกว่าที่ปล่อยฟุ้งซ่านปล่อยความเป็นห่วงปล่อยความกลัวให้กัดกุมฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละที่อยากจะพิจารณาเพื่อหาความจริงแท้ว่า เอ ไอ มันอาจจะเหมือน เอ่อ วันนี้ขออนุญาตพูดเรื่องนี้เยอะนิดนึง มันเหมือนคอมพิวเตอร์ มันเหมือนอินเทอร์เน็ต มันเหมือนโทรศัพท์มือถือ มันเหมือนรถยนต์ไฟฟ้า มันเหมือน SpaceX ที่บินขึ้นแล้วลงมาจอดได้ ครั้งแรกที่มันเกิดคนก็ตื่นตัวตื่นเต้น แต่เมื่อวันหนึ่งที่มันเดินผ่านมาถึงจุดอีกจุดหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องพัฒนาต่อ แล้วเราก็จะอยู่กับมันได้ อันนี้เป็นความใช้คำว่าเลิศเลอแล้วกัน ของมนุษย์อย่างหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันสุดยอดมากๆ คือเราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ยอมรับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะว่า เขาเรียกว่าดัดแปลงตัวเอง กลมกลืนตัวเองกับสภาพแวดล้อมได้เก่ง แต่แค่มันมีความรู้สึกมันจะมีทุกข์มาก ไอตอนที่ช่วงเปลี่ยนผ่านนะ มันจะคิดมันจะเยอะ แต่ถึงเวลาจริงๆเราก็จะไหลไปได้ สัญชาตญาณเราคงยังต้องใช้ นะฮะ อะไรที่มันปัจจุบันทันด่วนฉับพลันเราใช้สัญชาตญาณ แต่ถ้ามีเวลานึกคิดเพียงพอก็อยากจะให้พิจารณาในทุกเรื่อง พิจารณาในความโกรธ พิจารณาในการตอบโต้ พิจารณาในการใส่ร้ายคนอื่น หรือพิจารณาในการ คิดไม่ดีคิดชั่วอะไรต่างๆ ว่า เรามีโอกาสเวลา ถึงแม้จะน้อยในการคิดพิจารณาว่าเราทำให้มันดีกว่านี้ได้ มันไม่ได้เพื่อใคร สิ่งแรกที่ได้คือเพื่อตัวเองก่อน เชื่อถือว่าถ้าเราทำดีพิจารณาให้หมด มันจะดีไม่ต้องมาตีอกชกตัวโทษตัวเองทีหลังแน่นอน ก็ ร่วมกันคิด อย่าติดยึดอะไรมากนะครับ แล้วก็มีความสุข ง่ายๆในแบบฉบับของ มนุษย์เราครับ